ค่ไหนคะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับวงออร์เคสตราให้มากขึ้นค่ะ ถ้าอยากรู้แล้วไปกันเลย
ออร์เคสตราเป็นภาษาเยอรมัน หมายถึงสถานที่เต้นรำ เป็นส่วนหน้าเวทีของโรงละครสมัยกรีกโบราณในยุคกลาง ความหมายได้เปลี่ยนเป็นเวทีที่ใช้แสดงเท่านั้น และในกลางศตวรรษที่ 18 วงออร์เคสตราหมายถึงการแสดงของวงดนตรี ซึ่งใช้มาจนปัจจุบัน อีกนัยหนึ่งก็ยังหมายถึงพื้นที่ระดับต่ำที่เป็นที่นั่งหน้าเวทีละครและการแสดงคอนเสิร์ต
ระยะต่อมาในกลางคริสตศตวรรษที่ 16 เมื่อเริ่มกำหนดจำนวนเครื่องดนตรีลงในบทเพลง การพัฒนาวงออร์เคสตราจึงเริ่มมีขึ้น ซึ่งในระยะแรกเป็นลักษณะของวงเครื่องสาย สตริงออร์เคสตรา ซึ่งมีจำนวนผู้เล่นประมาณ 10 ถึง 25 คน โดยบางครั้งอาจจะมีมากกว่านี้ตามความต้องการของผู้ประพันธ์เพลง คริสตศตวรรษที่ 17 วงออร์เคสตรามีการเพิ่มเครื่องลมไม้ และตอนปลายของยุคบาโรก ประมาณคริสตศักราชที่ 1750 ผู้ประพันธ์เพลงนิยมบอกจำนวนเครื่องดนตรีไว้ในบทเพลงโดยละเอียด นอกจากนี้ยังมีการเพิ่มเครื่องลมทองเหลืองและเครื่องกระทบในวงออร์เคสตรา
ต่อมาในกลางศตวรรษที่ 18 คำว่าออร์เคสตราหมายถึงการแสดงของวงดนตรี ซึ่งเป็นความหมายที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน อย่างไรก็ตาม คำนี้ยังคงใช้ในอีกความหมายหนึ่งก็คือ พื้นที่ระดับต่ำที่เป็นที่นั่งอยู่หน้าเวทีโรงละครและโรงคอนเสิร์ต ในศตวรรษที่ 18 นี้ วงออร์เคสตราเป็นรูปแบบขึ้นมาจนได้มาตรฐานในยุคคลาสสิก ซึ่งเหตุผลประการหนึ่งคือ บทเพลงประเภทซิมโฟนีเป็นรูปแบบขึ้นมาในยุคนี้ จึงทำให้ต้องมีการจัดวงออร์เคสตราให้มีมาตรฐานเพื่อใช้เล่นเพลงซิมโฟนี นอกจากนี้การบรรเลงบทเพลงประเภทคอนแชร์โต อุปรากร และเพลงร้องเกี่ยวกับศาสนาก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การพัฒนาวงออร์เคสตราเป็นแบบแผนขึ้น
กลางศตวรรษที่ 19 ซึ่งเป็นยุคโรแมนติก มีการเพิ่มจำนวนเครื่องดนตรีเข้าไปในวงออร์เคสตรา ทำให้วงมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น เนื่องจากในยุคโรแมนติกนั้นนิยมเล่นบทเพลงประเภทดนตรีบรรยายเรื่องราว รวมถึงอุปรากร บัลเล่ต์ และบทเพลงร้องประสานเสียง ล้วนมีผลให้วงออร์เคสตราเพิ่มขนาดขึ้น เพื่อความยิ่งใหญ่และความสมจริงสมจัง เพื่อให้สามารถบรรยายเรื่องราวให้ได้ตรงตามที่ผู้ประพันธ์เพลงตั้งใจไว้
แม้ว่าวงซิมโฟนีออร์เคสตราในช่วงปลายศตวรรษที่ 20 ยังคงมีบทบาทสำคัญในดนตรีตะวันตก ปัจจัยทางเศรษฐกิจก็มีส่วนช่วยในการกำหนดขนาดของวงออร์เคสตราหรือแนวทางการประพันธ์เพลงเพื่อใช้กับวงออร์เคสตรา แต่สิ่งนี้ก็ไม่ได้กีดกั้นการสร้างสรรค์ผลงานประเภทที่ใช้วงออร์เคสตราของผู้ประพันธ์เพลงแต่อย่างใด
ประเภทเครื่องดนตรีที่วงออร์เคสตราใช้ ประกอบด้วยเครื่องดนตรีสี่กลุ่ม ได้แก่
กลุ่มเครื่องสาย สตริงส์ ได้แก่ ไวโอลิน วิโอลา เชลโล ดับเบิลเบส และฮาร์ป กลุ่มเป่าลมไม้ วูดวินด์ ได้แก่ ปิกโกโล ฟลุต โอโบ ทรอแองเกิล คลาริเนต บาสซูน เบสคลาริเนต และคอนทราบาสซูน
กลุ่มเป่าลมทองเหลือง บราส ได้แก่ ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา และเฟรนช์ฮอร์น
กลุ่มเครื่องตีและเครื่องประกอบจังหวะ เพอร์คัสชัน ได้แก่ กลองใหญ่ ฉาบ ไทรแองเกิล กรับสเปนหรือแคสทาเนต รำมะนาหรือแทมบูรีน เบล กลองทิมปานี และไซโลโฟน โอกาสที่ใช้บรรเลง ออร์เคสตรามักใช้ประกอบการแสดงโอเปร่า ซึ่งจะใช้แสดงเพื่อฟังเพลงโดยเฉพาะ บทเพลงที่ใช้บรรเลงในวงออร์เคสตรา ซิมโฟนี เป็นบทเพลงอันไพเราะ สง่างาม และสามารถถ่ายทอดอารมณ์ได้ดี โดยปกติแล้วประกอบด้วยเนื้อเพลง 3-4 ท่อน ในแต่ละท่อนจะมีความช้าเร็วแตกต่างกันไป เช่น เร็ว ช้า เร็ว หรือเร็ว ปานกลาง เร็ว เป็นต้น นักประพันธ์เพลงซิมโฟนีที่เป็นที่นิยมคือโมสาร์ทและไฮเดน คอนแชร์โต เป็นบทเพลงที่เกิดในยุคบาโรก บรรเลงโดยเครื่องดนตรีเดี่ยว เพื่อแสดงให้เห็นถึงฝีมือของผู้บรรเลง และความงดงามของดนตรี รูปแบบจะคล้ายกับซิมโฟนีแต่มีสามท่อน คือ เร็ว ช้า เร็ว เพลงคอนแชร์โตที่เป็นที่นิยมคือการใช้เปียโนและไวโอลินในการบรรเลงแบบเดี่ยว โอเปร่า เป็นบทเพลงละครร้องที่เน้นการร้องในการดำเนินเรื่องแล้วใช้ออร์เคสตราในการบรรเลงประกอบ โอเปร่าแบ่งเป็นสองแบบคือ โอเปร่าซีเรีย จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชนชั้นสูง เน้นเนื้อหาเกี่ยวกับดราม่า ความรัก อีกแบบหนึ่งคือ โอเปร่าชวนหัว เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประชาชนคนทั่วไป ที่มีการดำเนินเรื่องรวดเร็ว เน้นแนวสนุกตลกขบขัน ซิมโฟนิกโพเอม เป็นบทเพลงที่ใช้เสียงดนตรีเล่าเรื่องราว และถ่ายทอดอารมณ์ของผู้ประพันธ์ อาจเป็นการบรรยายจากภาพเลียนเสียงธรรมชาติ เช่น เสียงนกร้อง เสียงน้ำตก เป็นต้น Orchestra for Accompaniments for Opera วงดนตรีออร์เคสตราโอเปร่าจะมีจำนวนคนเยอะมากในการนำมาแสดงบทเพลง เนื่องจากมีการไล่ลำดับเพลงค่อนข้างเยอะ และใช้พลังอย่างมหาศาลในการแสดง ขนาดที่เล็กที่สุดของวงจะใช้ผู้บรรเลง 60 ถึง 80 คน ขนาดกลางจะใช้ผู้บรรเลง 81 ถึง 100 คน ขนาดใหญ่จะใช้ผู้บรรเลงตั้งแต่ 101 คนขึ้นไป Chamber Orchestra จะเป็นวงดนตรีออร์เคสตราขนาดเล็ก จำนวนนักดนตรีส่วนใหญ่ไม่เกิน 20 คน เล่นเพื่อสร้างความผ่อนคลายกับเพื่อนๆ หรือสังสรรค์ในเวลาว่าง ส่วนใหญ่เป็นเพลงง่ายๆ โดยจะเรียกต่างกันออกไปตามจำนวนคนที่ร่วมเล่นบทเพลงนั้นๆ อย่างเช่น ผู้เล่นสองคนเรียกว่าดูเอต ผู้เล่นสามคนเรียกว่าทรีโอ ผู้เล่นสี่คนเรียกว่าควอร์เต็ต ผู้เล่นห้าคนเรียกว่าควินเต็ต ผู้เล่นหกคนเรียกว่าเซ็กซ์เต็ต ผู้เล่นเจ็ดคนเรียกว่าเซปเต็ต ผู้เล่นแปดคนเรียกว่าออกเต็ต ผู้เล่นเก้าคนเรียกว่าโนเน็ต
หรือยามที่เธอนั้นสุขใจยามป่วยไข้หรือสุขกายสบายดี ฉันอยู่ตรงนี้ และจะมีเพียงเธอทุกวินาที จะอยู่ใกล้ไม่ห่างไกลจะเคียงชิดไม่ห่างไปไม่ไปไหน เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่ต้องการฉันจะทำทุกทุกทางด้วยวิญญาณและหัวใจหนึ่งเดียวฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใดทางหัวใจฉันมีเธอเพียงเธอ